สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาอยู่กับน้องไอซ์เสรีไทยรถสวยอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องไอซ์อยู่ที่เสรีไทยรถสวยสาขาสนามบินนะคะ เดี๋ยวน้องไอซ์จะพาไปชมรถที่นี่กันว่ามีเยอะแค่ไหนไปกันเลยค่ะ มาเริ่มในส่วนของคอกรั้วเพลาลอยกันก่อนนะคะ นี่เลย มากับ Isuzu D-Max นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปกันดีกว่าค่ะ นี่เลย คันนี้เป็น Toyota Revo นะคะ เดี๋ยวน้องไอซ์ขออนุญาตกลับเป็นกล้องหลังนะคะ นี่นะคะคัน Toyota Revo ที่น้องไอซ์ให้ดูเมื่อกี้นะคะ คันนี้เป็น สองจุดแปด Entry ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ คันต่อมานะคะเป็น Toyota Revo เหมือนกันค่ะ สองจุดแปด Entry ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ นี่คันนี้ก็ยังเป็น Toyota Revo อยู่นะคะ ในส่วนดอกคันถัดมานะคะ คันนี้เป็น Isuzu D-Max นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ คันนี้ก็ยังเป็น Toyota Revo นะ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลย นี่อันนี้เป็นส่วนของตอนเดียวโฟร์วินนะคะ มีทั้ง Toyota Revo นะคะ Mitsubishi Triton ค่ะ แล้วก็ Isuzu D-Max นะคะ นี่เรามาดูของแต่งกันดีกว่านะคะ นี่เลย ล้อ Maxxis นะคะ ยางปีใหม่เลย บันไดข้างเราก็แต่งมาให้นะคะ นี่เลย นี่ค่ะ กันชนท้ายนะคะ มีที่จับลากจูงค่ะ นี่เลย คันนี้ก็เป็น Hilux Revo นะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตู้ห้องเย็นกันบ้างนะคะ นี่เลยในส่วนของตู้ห้องเย็นนะคะ มีตอนนี้มีสองคันนะคะ เป็น Toyota Revo ทั้งคู่เลย คันต่อมานะคะ ในส่วนของอ่าต่อมานะคะเป็นรถตู้ทึบเชิงพาณิชย์นะคะ เราจดทะเบียนลงเล่มให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ นี่เลย คันนี้นะคะเป็น Toyota Revo นี่เลยค่ะ เราแต่งมาให้สวยๆแบบนี้เลยเสริมหล่อมาให้ทุกคันนะคะ พร้อมใช้งาน เดี๋ยวน้องไอซ์จะพาไปดูด้านท้ายรถกันบ้างนะคะ นี่เลย นี่ แต่งเหล็กหลบค้ำป้ายมา ขออภัยค่ะ แต่งเหล็กค้ำหลบป้ายมาให้ทุกคันนะคะ นี่เลย ทางนี้เป็นในส่วนของรถที่เข้ามาใหม่นะคะ มีทั้งรถตู้ตอนเดียวรถเก๋งนะคะ อันติดนะคะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ด้านหลังนะคะของสาขาสนามบินนะคะ เรามีศูนย์บริการไว้รองรับลูกค้านะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องได้ที่นี่เลย รถมีปัญหาสามารถเข้ามาที่นี่ได้เลยค่ะ นี่นะคะ ตู้ทึบเชิงพาณิชย์ยังมีอีกนะคะ สนใจคันไหนสามารถทักเข้ามาสอบถามน้องไอซ์ก่อนได้เลยนะคะ หรือสนใจรถรุ่นไหนลองทักเข้ามาถามก่อนได้นะคะว่ามีไหม ถ้ามีเดี๋ยวน้องไอซ์ลองส่งรูปให้ดูเนาะ นี่เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หากใครสนใจคันไหนสามารถทักแชทเข้ามาสอบถามน้องไอซ์ก่อนได้นะคะ โทรเข้ามาที่เลย <coughs> โทรเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สี่ หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า นะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ศูนย์ หก สอง สี่ หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ค่ะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะคะ แอดไลน์เข้ามาสอบถามได้หรือจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ น้องไอซ์จะรีบตอบกลับให้เร็วที่สุดเลยค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวย สวัสดีค่ะ